สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพาทุกท่านนะคะไปรับชมแหล่งผลิตฆ้องนะคะ ที่ตำบลทรายมูลอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งขั้นตอนในการทำฆ้องนะคะ เราก็จะใช้เหล็กเส้นนะคะ มาตัดเป็นขนาดตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการเชื่อมเหล็กเข้าด้วยกันนะคะ ในภาพนะคะก็จะเป็นการออกเหล็กขนาด แปด นิ้วนะคะ ซึ่งฆ้องลักษณะนี้นะคะเหมาะกับการทำของฝาก แล้วเราจะฝากเพจร้านไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ
อันนี้จะเป็นออฟคองแปดนิ้วนะคะทุกคน
หลังจากที่เราเชื่อมเหล็กเข้าหากันแล้วนะคะ
อันนี้ออฟติดขอบนะ
เราก็จะทำการทุบนะคะให้เป็น
อันนี้คือช่างออฟนะคะ หล่อมากตีคอก็เป็นเนอะ
ลักษณะฆ้องนะคะ
อันนี้น้องเคย
โดยเรานะคะก็ จะทุบให้เป็นหลุมตามรูปลักษณะฆ้องเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะมา พามาดูวิธีตีนะคะ แล้วก็
ซึ่งก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ตามขนาดที่ ลูกค้าสั่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์ช่างฝ้ายกันนะคะ อันนี้เป็นฆ้องขนาดกี่นิ้วคะ
อันนี้เป็นฆ้องขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรคะ
อันนี้คือลายไทยประยุกต์ค่ะ
อ๋ออ่าช่างจะส่งทั่วประเทศเลยไหมคะ
จะส่งทั่วไทยเลยค่ะ
ทั่วไทยเลยเนาะรบกวนช่างฝากร้านหน่อยนะคะ
อ๋อ อันนี้นะคะ ร้านอยู่ที่ร้านของเกรียงไกรนะคะ คือเข้าไปในเพจ Facebook เลยค่ะ จะมี ฆ้องหลายลายเลยค่ะ
ให้เลือกได้เนาะ
ใช่ค่ะ มีลายพญานาค ลายไทยประยุกต์ ลายกระหนกก็ว่ากันไปถ้าลูกค้าต้องการค่ะ
อ่าโอเค ค่ะขอบคุณนะคะ
แล้วก็มีคลิปเพลินๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ เป็นการวาด ลายฆ้องที่สวยงามนะคะ ซึ่งช่างมีฝีมือและมีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์การวาดฆ้องเลยนะคะ ฆ้องลายที่
Mirror lights like a city at night.
ช่างวาดนี้นะคะ ก็ จะเป็นลายพญานาคนะคะ
Click, click, pose, yeah, the angle's just right.
เดี๋ยวเราก็ รับชมกันเพลินๆเลยนะคะ
Glossed up lips, catching the glow. Who's that girl? Oh, I already know.
อันนี้ว่าจะใส่ลายพญานาค
Filters off, but I'm still shining.
เหล็กน้อยลงก็ขาย
No rewind, this is perfect timing.
ไปขายขายที่วัดดอนหมากขาย ดีดีว่าจ้ะ
Glow up,
ลูกค้าต่อแถวเอา
glow up, can't dim my shine. Snap that frame, I'm feeling divine. Glow up,
วัดดอน หมากคนเยอะมาก
glow up, it's my time. World's my runway, watch me climb.
ลายพญานาคนะ ขนาดกี่นิ้วนะ
Neon dreams in a pastel haze. Every step feels like a parade. Strike a pose, let the moment freeze. Confidence flowing like a summer Cameras flash, but I'm the lightning. No retakes, this vibe's igniting. Glow up, glow up, can't dim my shine. Snap that frame, I'm feeling divine. Glow up, glow up, it's my time. World's my runway, watch me climb. Glow up, glow up. Glow up, glow up. Glow up, glow up, can't dim my shine. Snap that frame, I'm feeling divine. Glow up, glow up, it's my time.
เมื่อเราลงสีเสร็จนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ เป็นฆ้องลายพญานาคขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ สวยไหมคะทุกคน แล้วก็ฝากเพจร้านด้วยนะคะ ฆ้องกลองระฆังร้านเกรียงไกรนะคะ แหล่งผลิตฆ้องโดยตรงนะคะ จากช่างที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ